ข้อที่16ละ ดีโก กำหนดให้อัลฟาเบต้า มีเรื่องเซตด้วยนะเป็นสมาชิกของ นะฮะ ลบ พายจนถึง0ก็แปลว่าอัลฟาเบต้าเนี่ย มีค่าอยู่ในช่วงนั้น เป็นเลขอะ ตั้งแต่ลบพายจนถึง0คือเป็นเลขติดลบจนถึงเลข0มากสุดเลข0นะครับน้อยสุดลบพายลบพายก็มีค่าประมาณ 3.14 อ่ะ เห็นไหม ถ้า sin อัลฟา บวก sin เบต้าเท่ากับลบ2ส่วน3เท่ากับลบ2ส่วน3และ cos อัลฟา บวก cos เบต้าเท่ากับ2ส่วนรูท3คือข้างหน้าเนี่ยงงเลยอย่างงงเลย แต่พอข้างหลังเนี่ย เริ่ม รู้สึกคุ้นชินพอเลขมันคุ้นๆเห็นป่ะ เลขมันคุ้นๆ
อืม
นะฮะเริ่มรู้สึกคุ้นชิน โอเค แล้วอัลฟาบวกเบต้าเนี่ย มีค่าเท่ากับข้อใด ฮะ ให้หาอัลฟาบวกเบต้า หาไงเนี่ย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องอะไร <laughs> ดูเฉยๆก็ได้นะครับมันค่อนข้างยาก เห็นไหมก็อ่านโจทย์ใหม่อีกรอบ อัลฟาเบต้าเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่ในช่วงนะลบพายจนถึง0นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า sin อัลฟาบวก sin เบต้าเนี่ยมีค่าเท่ากับติดลบ2ส่วน3รูท3จะเห็นว่าเลขไม่เหมือนกันนะเลขต่างกันเขากลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะคิดว่าเข้าใจแล้วล่ะ แล้วก็ cos อัลฟาบวก cos เบต้าเนี่ยเท่ากับ2ส่วน3นะครับ2ส่วน3แล้วนะ อัลฟาบวกเบต้าเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใดคือรูปแบบ pattern หาเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวเลข เปลี่ยนไปคือตัวเลข โจทย์ต้องการอัลฟาบวกเบต้าให้มองอย่างนี้ครับให้มองอย่างนี้นะให้มองอย่างนี้นะ อัลฟากับเบต้าเป็นมุม ทันไหม ทีละ step นะ step ที่1มองให้ออกกับว่าอัลฟากับเบต้าเป็นมุม
อืม
นะครับเป็นมุมนะ แล้วมุมเนี้ยอยู่ในช่วง0ถึง ลบพาย ความหมายของ0ถึงลบพายคืออะไรถ้าเราวาดวงกลม1หน่วย ถูกไหมฮะนี่คือ0นี่คือพายส่วน2นี่คือ เท่าไหร่อ่ะพายใช่ป่ะ แล้วนี่คือ2พายถูกป่ะ ถูกไหมฮะ แล้วนี่คือ3พายส่วน2นี่คือการดูที่แบบว่าทวนเข็มใช่ป่ะดูปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแบบ ให้เป็น0ถึงลบพายคืออย่างนี้ครับ ตามเข็มครับดูตามเข็มครับ เห็นไหม เห็นไหม แต่ว่ากำลังจะพูดว่าอัลฟาเบต้าอยู่ในช่วงนี้ครับอยู่ในช่วงนี้ อยู่ในช่วงข้างล่างครับ quadrant ล่าง0ถึงลบพายแล้วเป็นทิศตามเข็มด้วยไม่ใช่ทิศทวนเข็ม โอเคไหม ประเด็นนี้สิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนหนึ่งมันคือมุมนะ มันคือ2มุมบวกกันแล้วเป็นมุมในทิศตามเข็มและอยู่ในโซนล่างคือโซนติดลบนะครับ ไปดูต่อ เพราะนั้นทุกข้อเฉลยเป็นโซนติดลบหมดเลยนะ ขั้นแรกครับ เขาบอกว่าใช้สูตรเปลี่ยนผลบวกไซน์และโคไซน์ไปเป็นผลคูณครับผม เนี่ย เห็นเปล่า ไซน์ A บวกไซน์ B เท่ากับ2 cos ไซน์ A บวก B ส่วน2เอาพี่พูดผิดนะไซน์ A บวกไซน์ B เท่ากับ2 ไซน์ A บวก B ส่วน2 cos A ลบ B ส่วน2ครับ อันนี้เรียกว่าสูตรครึ่งมุมคุณไหมจำได้ไหม ทำนองเดียวกันสูตร cos a บวก cos b ก็เท่ากับ2 cos a บวก b ส่วน2 cos a ลบ b ส่วน2ครับผม จะทำขั้นนี้ได้ต้องท่องสูตรตรีโกณเรื่องนี้ให้ได้ก่อน sin a บวก b นะเท่ากับ2 sin a บวก b ส่วน2 cos a ลบ b ส่วน2ได้สมการที่1และสมการที่2มา คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะแค่ท่องสูตรเอาสูตรมาแทนค่าเฉยๆนะ เอาล่ะ ขั้นที่2ครับ มันดูยุ่งยากหน่อยนะเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะ ขั้นที่2บอกว่านำผลบวกของฟังก์ชันตรีโกณทั้งสองเนี่ยมาหารกันเมื่อกี้เรามีสมการ1และ2เห็นเปล่า1และ2เอามาหารกันปัวปัวสังเกตนะตรงนี้ไซน์ตรงนี้คอสนะตรงนี้คอสกับคอสนะครับ นะฮะเนี่ย ถ้าไซน์ไซน์จะได้ไซน์คอสถ้าคอสบวกคอสได้คอสกับคอสนะครับ จับหารเนี่ยเลย มันจะมีบางอย่างโผล่ขึ้นมาใช่ป่ะ ตรงนี้ได้ตัวเลขหารกันข้างซ้ายไม่มีปัญหา ส่วนข้างขวาจะเป็นสภาพนี้เพราะว่า ไอ้ข้างหน้าเนี่ยจะหายไปเลข2จะหายไปนะ เดี๋ยวนะเลข2หายไปถูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋ออันนี้ยังไม่ได้หาอันนี้แค่แทนค่าเฉยๆใช่ป่ะเอามาแปะเสร็จแล้วก็แทนทั้งบนลงมานะครับเลข2จะตัดเห็นไหมตึกตึกวิธีตัดของเขาคืออะไรเขียนอย่างนี้เหรอ cancel เนี่ยเหรอ คือตัดเลขนะ มันไม่มีสัญลักษณ์ตัดเลขในนี้มันเขียนอย่างนี้เลย ก็ตัด2ทิ้งใช่ไหม แล้วก็ข้างซ้ายตัดเลขได้เท่านี้ลบ1/3นะครับ ข้างขวาเนี่ยจะได้ค่าไซน์ค่า cos นะค่าไซน์ค่า cos เพราะว่าจะมีชุดหนึ่งจะตัดกันหายไปอ่ะ มีชุดหนึ่งตัดกันหายไปชุดไหนอ่ะ ชุดไหน ชุดเนี้ย cos
อืม
หลังอ่ะ
อืม
หายมันจะเหลือชุดหน้านะครับ โอเค
อืม
ใช่เหลือชุดหน้าอย่างนี้เสร็จแล้วรวบให้มันเป็นแทนครับ ทีนี้ชีวิตจะดีน้องเห็นยัง เห็นอะไรยัง เห็นไหมนี่คือเสน่ห์ของ เรื่องตรีโกณมิติประยุกต์นะฮะ คืออ่านโจทย์ปุ๊บอะ ไม่รู้เรื่องเลยว่าทำอะไร มองไม่ออกเลยว่าวิธีการอะมัน1 2 3 4จะเป็นยังไงมันจะไม่เหมือนเรื่องอื่นๆเรื่องอื่นๆยังพอมองออกว่าเดี๋ยวทำขั้นที่1ทำ2ทำ3ทำ4โอ้โหทำ5ขั้นกูเหนื่อยเลิกทำใช่ไหมฮะ แต่ตรีโกณประยุกต์เธอจะมองไม่ค่อยออก แต่เมื่อไรที่เธอเอาสูตรที่ถูกต้องเข้ามาแทนนะฮะใช้สูตรที่ถูกอ่ะ วิธีที่เหลือจะง่าย เนี่ย พอเขาใช้สูตรที่ถูกเนี่ยปุ๊บเธอจะเห็นเลยแทนอะไรเท่ากับลบ1/3เอารู้เลยนี่นา <laughs> ถือว่า เนี่ยรู้เลยแทนลบ1/3เนี่ยรู้เลยนะฮะ ก็แทนค่าเข้าไปเนี่ยที่เนี่ยลบ1/3เท่ากับอันนี้ใช่ไหม มันอยู่ในช่วงเนี้ยแทนพายส่วน6ครับผม ลบพายส่วน6แล้วไงต่อ เห็นไหมตรงนี้ ไอ้ข้างบนเมื่อกี้ไม่เกี่ยวเลยนะพยายามอธิบายอะไรก็ไม่รู้อย่าไปสนใจถอดแทนจากเมื่อกี้นะ จะได้อัลฟาบวกเบต้าส่วน2เท่ากับลบพายส่วน6นะครับ
อืม
เสร็จแล้วเธอก็แก้สมการธรรมดาเนี่ยเอา2คูณ2ตัดอะไรเงี้ยก็ได้อัลฟาบวกเบต้าเท่ากับลบพายส่วน3ตอบ ทีหนึ่ง โอเคป่ะ แล้วตรงนี้มันอธิบายอะไรวะเนี่ย <laughs> แผงเนี้ย ตั้งขึ้นมาเพื่อ <laughs> นะประมาณนั้น โอเค